สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านสวัสดีครับผมสตีฟเย็ดจุกนะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวปืนใหม่นะครับผมใน Call of Duty ภาคที่ 2 นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับว่ามันเป็นปืนอะไรรบกวนฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมไปเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นปืนอะไรปืนที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับคือปืน Mx Guardian นะครับผมเป็นปืนประเภท shotgun หรือปืนลูกซองนั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นปืนหนึ่งที่โกง มากๆนะครับโกงพอๆกับ KV Broadside เลยสำหรับผมนะซึ่งมันจะไม่โกงเลยถ้าเราไม่ได้ใช้ กระสุนไฟ นะครับมันจะไม่โกงเลย ซึ่งถ้าเราใช้เนี่ยมันโกงแน่นอนนะครับ แล้วก็ trigger เนี่ยจริงๆผมต้องใช้อันนี้นะครับถ้าไม่ใช้ถ้าผมไปใช้อันนี้หรือผมเอาออกเนี่ย คือมันจะไม่สามารถใช้กระสุนไฟได้นะครับคือเราต้องใช้ trigger นี้เท่านั้น trigger และไกปืน ใช้อันนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นการคลิกหนึ่งครั้งแล้วมันน่าจะยิงประมาณ2หรือไม่ก็3นัดนะครับมันจะยิงของมันเองมันไม่ใช่ว่าแบบเรายิง1ครั้งคลิก1ครั้งยิง1ครั้งคลิก1ครั้งไม่ใช่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปลองให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ ผมจะเข้าไปที่ไฟล์เลนก่อน นี่นะผมจะคลิก1ครั้งนะดูนะดูนะดูนะ1 2 1 2เห็นไหมก็คือ9นัด เหลือ7นัดก็คือมันยิงมันกด1ครั้งมันจะยิง2นัดนะครับ เนี่ย นี่ นี่ เห็นไหม แล้วผมตามนั้นไปเดี๋ยวเราไปยิงคนดีกว่ามันยิงหุ่นที่อะไรปัญญาอ่อนไม่มัน ครับไม่มันจริงผมพูดเลย ส่วนกระสุนเนี่ยมันมีแค่15นัดนะไม่ว่าเราจะแต่ง magazine ยังไงมันก็15นัดเหมือนเดิมนะผมเปลี่ยน magazine มันก็เพิ่มแค่ handling ขึ้นมาผมก็เลยไม่เปลี่ยนแม่งเลยก็ใช้เหมือนเดิมจบนะครับ นอนทำไมมึงจะนอนทำเหี้ยอะไรอยากนอนก็นอนไปนอนยาวๆเนี่ยกูให้มึงนอนยาวๆเลย นอนแบบไม่ต้องตื่นนะ ไปไหนวะ โหยเหี้ย เฮ้อ เฮียแม่งไม่มียังไม่มีฟาสแทน มึงวิ่งเข้ามาทำเหี้ยอะไร <laughs> ไอสัตว์ กระสุนกูบอก แม่งมีอีกตัวซ้อนเฮียสามจริง เฮ้ย โอ้โหมึงจะป่าสตันมาทำเฮียอะไร สามจริงนะพวกมึงเนี่ย ไอเฮียแคมป์อย่างเดียวเลย แคมป์ไอสัตว์แคมป์ ไอเฮีย เฮ้ย เอาตายได้เหรอ อืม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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก สวัสดีค่ะ
โอ้โหโอ้โห ลูกซองมันยิงระยะไกลไม่ได้นะครับลูกซองยิงระยะไกลไม่ได้นะครับ เราก็ใช้ปืนอื่นแค่นั้นแหละนะครับ อย่างไหนวะอุ้ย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 แต่ระยะเนี้ยมึงโดน ปืนนี้มันโกงจริงนะทุกคนโกงไปโกงเย็ดม้าเลย เนี่ยผมเล่นแป๊บเดียวผมได้ปืนมาไม่ถึง2 ชั่วโมงผมก็ได้ skin ทองแล้ว มันโกงเกินไปอ่ะผมว่าตอนนี้ผมปลดล็อก skin platinum ไปแล้วแต่ไม่ใช้ อุ้ย สัตว์เอ้ยแคมป์อย่างเดียวเลยเฮีย อ้าวอ้าว แม่งวิ่ง วิ่งไม่สนเฮียเลยสัตว์ เฮ้ย โอ้โห แม่งอยู่กันเต็มเลย อันนี้มันขยันแคมป์จริงเว้ย มึงจะแคมป์เอาโล่เลยปะมึงจะเอาแคมป์เอาถ้วยเลยไหม อ๋อไม่ตายอีกเนี่ยตายซะเฮีย ยิงอะไร มึงอะไรเนี่ยอะมาอยู่ในซอกนี้วะอะ ยังไงวะ อะ เฮ้ย อะไร ไอ้เฮียมึงโดนอะไรวะบอม โคตรสาม เอ้ย กูเอาแม่งรถถังเนี่ยสัตว์เจ็ดเป็ด เฮ้ย มึงเลงอะไรอะ กระสุนหมดกระสุนหมด โอ้ย เฮ้ยตกใจหมด เฮ้ย กระโดดออกมา ไอ้เฮียบอมตายพร้อมกัน แคมป์เหรอ ยิงอะไร แตก สัตว์ แม่งไม่ตาย อะไรยิงอะไร อันนี้ก็แคมป์ โอ้โห โอ้ยผมบอกแล้วยังไงผมบอกแล้วยังไงยืนแล้วยังไงยืนนี่แล้วยังไง โอ้โหอุ้ยอุ้ยแล้วยังไงผมบอกแล้วยังไงผม เฮ้ยมันเล่นโล่วะ มันเล่นโล่วะมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ซอกไหนวะ มันเล่นโล่ใช่ไหม มันเล่นโล่ใช่ไหม อ๋อยิงไม่ตาย ปืนนี้มันโกงเย็ดหมาเลยทุกคน เอา โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายไอสัตว์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก
โอ้โหมึงมาหลบอยู่นี่นี่เอง เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย ลาดกูเด็กเวน อ้าว อ้าว level up เฮ้ย ระยะไกลยิงไม่ได้ <laughs> ไอ้สัส โอ้กูสไลด์หาระเบิดเหี้ย คือถ้าเราวัดระยะไกลกับ Assault Rifle ยังไงเราก็แพ้นะครับ แต่ถ้าระยะกลางระยะไกลคือเปอร์เซ็นต์ชนะสูง ถ้ามันระยะไกลก็ แม่งมีนี่บังแม่งสามนะเฮีย คือมึงกะจะแคมป์ยาวๆเลยอะไอ้สัตว์ คือกะจะแคมป์ยาวๆเลยเหรอ ได้ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ย ไอสัตว์ โอ้โหผมคิว40แล้ว ปืนนี้มันโกงจริง
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก
คิว44ละ แต่ก็ตายเยอะนะ เนี่ยมันแคมป์ยาวเลย เดี๋ยวผมจัดการพวกแม่งก่อน แคมป์ควยเลยนักหนาไอสัตว์กูเห็นมึง ตายแล้ว โอ้โห มาดิ จะตุ๋ยจะเฮียอะไรก็มา โอ้โหปืนกงเย็ดม้าเลย เฮียกระสุนจะหมด หมดแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย นอนหาพ่ออยากนอนก็นอนไปตัดนอนยาวๆ เฮียเฮียนี่ก็วิ่งวนไปหนังอินเดียเลย <laughs> ชนะ50ตัวครับน้องๆพี่ไม่ได้เก่งนะคือผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรไม่ต้องใช้ skill play เลยปืนเนี่ย คือมันโกงอยู่แล้วไงปืนมันดีอยู่แล้วนะครับ มันเหมือนกับ KV บอไซส์อย่างที่บอกแต่ว่า กระสุนมันแค่น้อยกว่านะครับส่วนถ้าใช้ trigger ธรรมดาของมันไม่ต้องแต่งอะ แม่งรัวกว่ายิงรัวกว่าจริงดูดิผมที่หนึ่งเลย เห็นปะแต่ตายก็เยอะเหมือนกันนะแต่ก็ยิงได้เยอะอยู่ดี นะครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ตามนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้ผมผมไปละไปบาย